สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้พี่โอขอใช้ standee โรงภาพยนตร์ในการพูดแทนการอยู่ในห้องนะครับ เมื่อวานนี้พี่โอทำคลิปสั้นไปแล้วเพื่อที่จะเชิญเชิญชวนให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องฟังรีวิวมาก่อน เนื่องจากว่าพี่โอได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าหนังเรื่องนี้คลั่งกลางเวหาตามคำโปรยนี้จริงๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปสั้นนั้น พี่โอจะคุยถึงหนังเรื่องไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ ซึ่งมีฉายทุกระบบเลยเป็นหนังที่ลงทุนสูงมาก เขาว่าลงทุนสูงกว่า Train to Busan หรือด่วนนรกซอมบี้คลั่งถึง สาม เท่าครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่า Train to Busan ลงไปเท่าไหร่ แต่ว่าก็น่าจะหลักร้อยล้านอยู่ละครับ จะฉายมีฉายระบบพิเศษด้วยนะครับ ฉายทั้งระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ทั้ง Screen X ด้วย ถ้าได้ชมระบบพิเศษพี่โอว่าก็น่าจะสนุกกว่านี้ หนังมีความยาวมากยาวถึง สอง ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที แต่เป็น สอง ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีแห่งความระทึกนะครับ หนังออกแนวแอคชั่น ดราม่า thriller ก็คือตื่นเต้นระทึกขวัญ มีความเป็นชีวิตเข้มข้นมาก และมีความเป็นแอคชั่นอยู่พอสมควรครับ ตอนที่ดูจบออกจากโรงภาพยนตร์ใหม่ๆ พี่โอทำคลิปสั้นเชิญชวนไป เพราะว่าตั้งใจว่าคลิปยาวเราก็คงจะมี spoil พอสมควร แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วนะครับ เนื้อหาในหนังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร spoil เพราะว่าเราควรจะไปดื่มด่ำได้อรรถรสด้วยตัวเอง แต่พี่โอจะ spoil เฉพาะความรู้สึกที่ได้จากการดูว่ามันเต็มอิ่มคุ้มค่าขนาดไหน ใครๆหลายๆคนที่พี่โอได้ยินมาก่อนที่พี่โอจะมาดูเนี่ย เพราะว่าพี่โอไปดูเรื่องอื่นก่อน เรื่องนี้เข้าฉายวันที่สี่ พร้อมๆกับหนัง แอนิเมชันของ ดี ซี นะครับ เรื่องขบวนการ Super Pets พี่โอก็ดูเรื่องนั้นไปก่อน แล้วก็มีหนังญี่ปุ่นเข้าอีกเรื่องนึงแอนิเมชันเหมือนกัน ชื่อเรื่องว่า Fruit Basket การที่พี่โอดูเรื่องอื่นไปก่อนก็เลยทำให้โดน spoil ความรู้สึกของเรื่องนี้สำหรับคนที่ดูเรื่องนี้ไปเป็นรอบแรกๆแล้วนะครับ เขาบอกว่าสนุกมากเอ็มเต็มอิ่มตื้นตัน บางคนบอกว่าร้องไห้น้ำตาท่วม อันนี้พี่โอบอกแล้วนะว่าจะ spoil ความรู้สึก เมื่อพี่โอดูแล้วพี่โอก็รู้สึกตามที่เขารู้สึกนี้จริงๆ คือความรู้สึกดื่มด่ำซาบซึ้งเศร้าใจเสียใจดีใจอะไรอะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม ปีตั้งแต่เรามีไวรัสโควิดเนี่ยมันรวมอยู่ในเรื่องนี้หมดเลย แล้วก็ยังย้อนหลังไปถึงความรู้สึก emotion ต่างๆที่เราเคยจำได้นะครับ อันนี้พี่โอไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับในหนังอย่างเดียวนะ พี่โอว่าหนังเรื่องนี้เขาเอาความรู้สึก ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาเรียงร้อยมาแต่งเรื่องใหม่เข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ได้อย่างดีมาก หนังวินาศกรรมบนเครื่องบินเนี่ยเราเคยเจอกันมามากต่อมากแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธปกติ ซึ่งเราดูแล้วมันก็ซ้ำไปซ้ำมาน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอาวุธชีวภาพ เราก็เคยดูหนังที่เกี่ยวข้องกับอาวุธชีวภาพมามากแล้ว แต่ยังไม่เคยมีอาวุธชีวภาพที่ใช้บนเครื่องบินขนาดนี้ ไม่นับเรื่อง Snake on the Plane นะ เพราะว่าอันนั้นถึงจะเป็นชีวภาพก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้กระจายฟุ้งไปในอากาศ อันนั้นเป็นงูนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นไวรัสซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าภายใน สองถึงสาม ปีมานี้ทุกคนกลัวไวรัสขนาดไหน เรื่องนี้เราจะได้รับความรู้สึก ถึงความห่วงใยบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็ยังได้รับความรู้สึกของความหวาดกลัว ความรังเกียจกลุ่มคนที่เป็นพาหะนำเชื้อไวรัสด้วยนะครับ เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นมีข่าวตอนที่ไวรัสแพร่ระบาดใหม่ๆ แล้วมีคุณป้าคนหนึ่งปีเป็น super spreader คุณป้าคนนั้นได้รับความกดดันและได้รับความเกลียดชังจากสังคมมาก รวมทั้งบางกลุ่มที่เป็นคลัสเตอร์อย่างในประเทศไทยอย่างสนามมวยหรืออย่าง สถานบันเทิงเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนั้นก็ได้รับการรังเกียจแต่เมื่อโลกเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ปกติหรือไม่ปกติมีในหนังเรื่องนี้หมดนะครับไม่ใช่เรื่องความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับไวรัสอย่างเดียวความรู้สึกที่กำลังจะพลัดพรากจากครอบครัวอย่างที่เราเคยจำได้เหตุการณ์ที่เรือเด็กๆชาวเกาหลีหลายคนกำลังจะล่มและหลายๆคนก็สั่งเสียข้อความสุดท้ายกับครอบครัวอันนี้พี่โอเศร้ามากที่พี่โอพูดนอกเรื่องเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะไปสปอยเรื่องราวในหนังมากแต่อยากจะบอกว่าความรู้สึกต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเราหาได้ในหนังเรื่องนี้จริงๆครับและดาราที่มาแสดงในเรื่องนี้ก็แสดงกันอย่างสุดฝีมือมีทั้งซงกังโฮที่เรารู้จักกันดีจากภาพยนตร์เรื่องชนชั้นปรสิตหนังออสการ์นะครับ แสดงเป็นคุณพ่อคิมขี้แตกเรื่องนี้มาเป็นตำรวจก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งเคยเจอเขาในเรื่องโบรกเกอร์จัดหารัก มีอีบิยอนฮอนซึ่งพี่โอยังมี ดี วี ดี ขายนะครับเรื่อง Keys to the Heart ใครสนใจหาซื้อได้ สั่งซื้อได้นะครับราคาห้าสิบบาทเท่านั้น จอห์นโดยอนแสดงเป็นท่านรัฐมนตรีซุกฮีนะครับมีคิมนัมกิลแสดงเป็นนักบินคนสำคัญของเรื่องและอีกคนหนึ่งที่พี่โอชอบที่สุดเลยก็คือบทบาทการแสดงอันน่าเกลียดน่าชังของอิมชีวานนะครับเป็นคนหล่อที่น่ารังเกียจมาก เราดูในตัวอย่างเราก็คงรู้แล้วว่าเขาคือคนร้ายนะครับไม่ได้สปอยนอกเหนือจากตัวอย่าง เนื้อหาของหนังก็ไม่มีอะไรมากครับแค่คนร้ายโรคจิตทำการก่อวินาศกรรมบนเครื่องบินแต่สิ่งที่ หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากก็คือการเล่าเรื่องการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกการแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์วุ่นวายทั้งที่อยู่บนเครื่องบินและทั้งคนคนที่เอาใจช่วยอยู่ด้านล่างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนังเรื่องนี้ถ่ายทอดให้คนดูเห็นอย่างละเอียดสมจริงที่สุดถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องที่แต่งขึ้นมีบางอย่างอาจจะไม่สมเหตุสมผลแต่ก็ช่างมันพี่โอก็ไม่ว่าอะไรอย่างเช่นหนังเรื่องนี้ถ่ายทำในยุคโควิดแล้วเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นในยุคโควิดด้วยแต่ชาวเกาหลีปกติแล้วพกหน้ากากอนามัยกันเหตุการณ์เจอไวรัสอย่างนี้ไม่มีใครมีผ้าอนามัยติดตัวกันเลยสักคนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่ไม่เป็นไรจุดนี้มันไม่ใช่จุดที่พี่โอหักคะแนนพี่โอหักคะแนนตรง จุดที่กำลังจะพีคที่สุดคือจุดที่เรากำลังจะ สุดๆแล้วอ่ะสุดๆของหนังอยู่ดีๆหนังก็ตัดบทออกไปดื้อๆตรงนั้นมันทำให้ความรู้สึกมันเหมือน โดนขัดอารมณ์ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาพของหนังมันดูเหมือนอย่างใน standee นะครับดูภาพมันไม่ค่อยชัด มันเหมือนเบลอๆเห็นอะไรไม่ได้ละเอียดไม่ชัดเจนแล้วการถ่ายทำแบบ เขย่ากล้อง มันก็สมจริงเกินไปพี่โอไม่ค่อยชอบมันปวดตาปวดหัวนะครับก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าถ้าคนที่ดูแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ จะรู้สึกอย่างไรใครที่ดูแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ แล้วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงถ้ารู้สึกดีพี่โอจะได้ไปดูตามไปดูซับอีกรอบหนึ่งแต่ในใจอยากดูแบบ Screen X เต็มตาทั้งซ้ายและขวามากกว่าครับสิ่งที่ชอบอย่างอื่นในหนังยังมีนะครับดนตรีประกอบและ sound ประกอบเสียงประกอบเนี่ย sound effect ทั้งหลาย มันเร้าใจมันตื่นเต้นมันทำให้อารมณ์ของเราเกิดขึ้นอย่างสมยอมไปกับหนังเลยนะครับไม่ขัดความรู้สึกแต่ในส่วนของ Visual Effect การแต่งหน้าแต่งตาคนเป็นโรคอะไรพวกนี้มันดูอาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับบางทีเราอาจจะเข้าใจว่านี่มันหนังซอมบี้หรือเปล่าและเรื่องของความบังเอิญไปหมดอย่างเช่นเกิดวินาศกรรมอยู่ดีๆผู้โดยสารคนหนึ่งก็มาเป็นคนขับเครื่องบินมันก็เป็นการช่วยตอกย้ำนะครับว่าเรากำลังดูภาพยนตร์อยู่เราจะได้ปรับอารมณ์ความรู้สึกได้ไม่อินไปกับมันมากเพราะว่าถ้าเหตุการณ์วินาศกรรมเกิดขึ้นจริงๆมันก็คงจะมีฉากแบบเครื่องบินดิ่งปักหัวแล้วทุกคนก็ตายหมดอย่างความจริงที่เกิดขึ้นนะครับแต่จะให้พี่โอบอกว่าฉากน่ากลัวอย่างในเรื่องจริงแบบนั้นมีไหมอันนี้เราต้องไปดูเอาเองในโรงภาพยนตร์นะครับขอบอกว่าประทับใจมากๆที่จริงการประทับใจตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องนี้ให้ความสำคัญกับชื่อเรื่องมากชื่อเรื่องที่เป็นภาษาอังกฤษคือ Emergency Declaration เนี่ยหมายถึงการประกาศสภาวะฉุกเฉินเมื่อใดก็ตามที่เครื่องบินประสบปัญหาถึงขั้นบินต่อไปไม่ได้เครื่องบินนั้นจะได้รับสิทธิ์ให้ลงจอดก่อนแซงคิวเครื่องบินทุกเครื่องนะครับจากการประกาศของเครื่องบินลำนั้นแต่ในหนังเรื่องนี้ก็แสดงเห็นแล้วว่าความเห็นแก่ตัวความหวาดกลัวความเกลียดชังบางครั้งมันก็เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนือกว่ามนุษยธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่กระทบกับความรู้สึกตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องพี่โอถึงได้ประทับใจเรื่องนี้มากและให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึงเก้าเต็มสิบครับหักคะแนนส่วนที่พี่โอไม่ชอบใจเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกเท่านั้นเองก็อยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้กันให้ได้นะครับเป็นหนังที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้เผลอๆดีที่สุดในสองสัปดาห์นี้ด้วยครับ ก็เรียกว่าพี่โอให้คะแนนสูงที่สุดในสองสัปดาห์นี้เลยแหละ ก่อนจบคลิปอยากจะขอขอบคุณน้องๆเพื่อนๆพี่ๆชาว TikTok นะครับติดตาม TikTok พี่โอเกินกว่า ห้าพัน คนแล้วอยากจะขอเชิญชวนให้มาติดตามใน YouTube ด้วยนะครับสมาชิก YouTube ตอนนี้ยังไม่ถึง สามพัน คนเลยครับส่วนใครที่ดู YouTube อยู่แล้วจะไปติดตาม TikTok ด้วยก็ได้นะครับแต่ YouTube ส่วนใหญ่เป็นคลิปยาว TikTok เป็นคลิปสั้นนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือมีคำพูดไม่ดีบูลลี่เกลียดชัง หรือทำอะไรให้ไม่พอใจนะครับ พูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คอมเมนต์ได้ด้วยคำสุภาพนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอให้ชมภาพยนตร์ด้วยความสนุกทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ